นะไงเป็นไงโอ้โหชุดที่ทุกคนช่วยแต่งให้อ่ะดูดิเขาสนใจกันตั้งแต่ในล็อบบี้อ่ะดูดิอ่ะเฮ้อดูดิน่าเห็นชุดตึงเริ่มเริ่มหย่องละเริ่มหย่องละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งตัวตามใจคนดูรอบนี้เป็นตัวละครผู้หญิงนะคะเอาตัวเคลลี่ละกันตัวผู้หญิงขออย่างหนึ่งรอบนี้รอบนี้ไม่เอากล้ามทองนะคะแล้วก็ไม่เอารองเท้าหมีเข้าใจนะว่าเป็นเสื้อกับรองเท้ายอดฮิตของสาวๆหลายๆคนนะคะที่ชอบใส่แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้เราใส่ไปแล้วเว้ยเราอยากได้แบบแฟชั่นแนวอื่นบ้างนะคะมีแฟชั่นแนวไหนที่ใส่แล้วจะแบบ
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
ว้าวบ้างเนาะรอบนี้ มาเรามาเริ่มกันทีละอย่างก่อนเริ่มจากทรงผมทรงผมรอบนี้เอาทรงผมอะไรดีคะไม่เอาอาหมวยแล้วนะอาหมวยเราใส่ไปก่อนหน้านี้ละของที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้คือเราจะไม่ใส่ซ้ำนะทุกคนเสื้อผ้ามีโอ้โหมีเป็นร้อยชิ้นน่ะแต่จะใส่อยู่แค่ชิ้นสองชิ้นแบบนี้ก็ไม่ได้นะซื้อมาก็ต้องใส่ให้คุ้มรอบนี้ทรงผมเอาทรงผมอะไรก่อนดีคะมีหัวจันทราแล้วก็หัวเมกะใช่ไหมหัวเมกะเกิร์ลพี่มีสองสีนะคะมีสีขาวกับสีบลอนด์ อ่ะสีบลอนด์คือสีนี้ หัวจิ้งจอกหัวจิ้งจอกคือหัวอันไหนคะเนี่ยพอไม่ให้ใส่หัวซ้ำเดิมนะคะคือทรงผมเริ่มแตกแขนงละเริ่มมีหลายทรงผมละเดี๋ยวกันจะเอาทรงผมไหนทรงผมจิ้งจอกคือทรงผมไหนจิ้งจอกอันนี้หรอนี่หรอจิ้งจอกคืออันนี้หรออ่ะ เอาสักอย่างก่อนตอนนี้หัวจิ้งจอกแกมันไม่มีหัวจิ้งจอก บ้าเหรอ จี เอ็ม เขาจะเอาหัวจิ้งจอกมาได้ยังไงหัวจิ้งจกจิ้งจกมันไม่มีผมสักเส้นเลยป่ะ พี่เข้าใจว่าพิมพ์ผิดนะแต่คือช่วยพิมพ์เป็นจิ้งจอกหรือจิ้งจิกหรือจิ้งจิ้งอะไรสักจิ้งที่ไม่ใช่จิ้งจกได้ไหมอะ สงสารอะ จิ้งจอกขาวไงพี่จิ้งจอกสีขาวคืออันไหนอะคะอ๋ออันนี้หรอจิ้งจอกขาวอันนี้ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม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 หัวนี้ใช่ไหม ใช่อันนี้เปล่าเดี๋ยวก่อนโอเค โอเค หัวจิ้งหรีดบ้าหรอไม่มีหนวดนะฮัลโหล สุเขานี่นะโอเคได้หัวละเป็นหัวจิ้งจอกนะคะแล้วก็หน้ากากจะใส่หน้ากากอะไรใส่แว่นตาไหมใส่ผ้าปิดปากหรืออะไรไหมใส่ไหมใส่ไหม โอ้เฮ้ยใส่อย่างนี้ก็ที่เท่นะเนี่ยนี่เป็นทั้งจิ้งจอกเป็นทั้งกระต่ายตกลงจะเป็นพันร้ายอ่ะใส่แว่นพี่บ่าวแว่นพี่บ่าวเหรอ แว่นพี่บ่าวแว่นพี่บ่าวแว่นพี่บ่าวคือแว่นอันนี้นะคะใส่แว่นอะไรทุกคนหนวดขาวไม่เอาแล้วนะหนวดขาวใส่ไปรอบก่อนแล้วแว่นยังโอมแว่นดำใส่ผ้าปิดปากแล็กนาล็อกแว่นหัวใจอ่ะเอาสักอย่างพี่จะดูคอมเมนต์น้องผู้หญิงเป็นหลักละกันวันนี้เฉพาะแว่นตานะแว่นตาให้สาวๆเลือกละกันเพราะสาวๆก็จะเลือกออกมาได้แบบว่าใสๆสวยๆอ่ะลองดูก่อนว่าสาวๆว่าไงสาวๆบอกเอาแว่นหัวใจเคสาวๆบอกแว่นหัวใจก็แว่นหัวใจ แว่นหัวใจค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็นเสื้อทุกคนค่ะ เสื้อจะใส่เสื้ออะไรรอบนี้สูจะใส่เสื้ออะไรอย่างกัน เสื้อบอลสีชมพู เสื้อชุดแต่งงาน เสื้อดำ เสื้อซีซั่นห้า ตอนนี้เท่าที่เห็นเยอะนะ จะมีกล่องไอเข้กับคอเต่า กล่องไอเข้จะเป็นชุดสีทองนะคะ แล้วก็คอเต่าดำ อ่ะ คอเต่าดำคืออันนี้ อ๋อ นึกออกละ เซตนี้คือเคยเห็นใน TikTok หรือว่าเห็นน้องๆใส่กันเยอะอยู่เหมือนกันในโซนฟรีสไตล์ อ่ะ งั้นให้เลือกสองอันนี้ ระหว่างเต่ากับเข้จะเอาอะไร <laughs> สแกนดูกล่องเข้ แกมันคือกล่องไอ้เข้ไม่ใช่กล่องขี้มาใครมันพิมพ์ผิดวะ เสียใจนะเฮ้ย สรุปนะไอ้เข้เยอะกว่านะคะทุกคน เคนะเค โอเค เคก็เคนะ เคก็เค ต่อไปเป็นกางเกง กางเกงค่ะทุกคน กางเกงจะใส่กางเกงอะไรดี กางเกงเรดไลท์ โอเค เสียงกางเกงเรดไลท์คือเยอะมาก เรดไลท์สั้นหรือยาว หรือกระโปรง เรดไลท์สั้น สาวๆชอบใส่ขาสั้น โอเค เรดไลท์ขาสั้น มา ต่อไปเป็นรองเท้าค่ะทุกคน รองเท้าสูจะใส่ไอ้ยังกันรอบนี้ ไม่เอารองเท้าตีนหมี no no เอารองเท้าอันอื่น รองเท้าไอ้แค่ <laughs> ใส่กันอยู่แค่นี้จริงๆเหรอเนี่ย <laughs> รองเท้าไอ้เข้เหรอ รองเท้าไอ้เข้คืออันนี้นะ สรุปเป็นใส่รองเท้าเข้นะ ส่วนของอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นของที่เราเพิ่งช้อปปิ้งมาเนาะ เอามาใช้กันสักหน่อย วันนี้สัตว์เลี้ยงที่เอาไปนะคะ จะจะขอเอาเป็นเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ไปเนาะ เพราะว่า skin เราเพิ่งไปกดจากตู้สุ่มแปดทีมานะคะ เอามาใส่ให้ดูก่อน เผื่อว่าใครจะได้ตัดสินใจนะคะว่า skin อันนี้มันสวยหรือเปล่านะคะ ดูในตู้อาจจะสวย แต่ว่าร่างจริงอาจจะเหลืองปี๊ดอีดอีดอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ โอเค อันนี้เป็นชุดนะคะที่ทุกคนนะคะช่วยกันแต่งตัวให้จัดในวันนี้ ทรงผมเป็นทรงผมผู้หญิงจิ้งจอกขาวนะคะ ใส่แว่นตาหัวใจนะ แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อกล่องไอเค บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยไฟกันหนักมากระหว่างเสื้อคอเต่าดำกับเสื้อเค ส่วนกางเกงเนี่ยเราใส่เป็นกางเกงขาสั้นนะคะเรดไลท์ซึ่งอันเนี้ยโพลจากทั้ง YouTube แล้วก็ Fanpage เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใส่เรดไลท์ขาสั้น ซึ่งใส่ออกมาแล้วเหมือนไม่ได้ใส่กางเกงเลยอะแก <laughs> มันดูวิววิวยังไงก็ไม่รู้ รองเท้านะคะ ก็ใส่เป็นรองเท้าเคเนาะ เพราะว่าเห็นน้องๆหลายคนก็อยากให้ใส่รองเท้าตีนหมี แต่ตีนหมีเราใส่ไปคลิปก่อนแล้ว เราก็ใส่เป็นรองเท้าไอเคแทนนะคะ อันนี้คือเสียงของส่วนใหญ่ ส่วนตอนนี้ทุกคนขอใส่หมัดชอบเหลือเกินน้ำหมัดเนี่ยพวกแกเนี่ยฮะ ใส่หมัดอะไร ใส่หมัดม่วง ทำไมหมัดม่วงเยอะจังเลย เซตนี้มันต้องใส่กับหมัดม่วงหรอ มันถึงจะเข้า สรุปแล้วได้เป็นม่วงนะคะ รอบนี้ โอเคได้ละ ได้ข้อสรุปละ สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่เป็นหมัดม่วงนะ ส่วนไอเทมอื่นๆในเกมเนี่ย กระเป๋าใส่เป็นกระเป๋าหมู ไม่ว่าใครจะแต่งตัวอะไรให้จัดก็จะใส่กระเป๋าหมูอยู่เหมือนเดิม กระเป๋ายังไงก็จะใส่กระเป๋าหมู กล่องดวงใจเป็นกล่องดวงใจที่เพิ่งเติม top up มานะคะ ส่วนรถเนี่ยก็ไม่ขับ อาจจะไม่ได้ขับ รอบนี้เราจะใช้เป็น Airboard อันใหม่เป็น Airboard Turbo S นะคะ McLaren เนาะ รอบนี้ อือ แต่งตัวโคตรเท่ นะไงเป็นไงโอ้โหชุดที่ทุกคนช่วยแต่งให้อ่ะดูดิเขาสนใจกันตั้งแต่ในล็อบบี้อ่ะดูดิอ่ะเฮ้อดูดินี่เขาไม่ใช่จะรู้นะเนี่ยว่าเป็นพี่เพราะว่าบอร์ดมันอยู่นู่นน่าเห็นชุดตึงเริ่มเริ่มหย่องละเริ่มหย่องละ โอ้โหพี่บินพลาดปะเนี่ยไม่พลาดไม่พลาดมีคนอยู่บนหัวเราอยู่สวยบนหัวขอปืนขอปืน จะได้ไฮไลท์แล้วขอปืนโอ้โหปืนสวยเอ็นก็ได้วะเอ็นก็ยังดี หนึ่ง สวย เฮ้ยใครอีกเนี่ย ใครอะ นี่แน่ เฮ้ยมีมีคนอีกทุกคน กระสุนจะหมดอะต้องหากระสุนก่อน อู้ ดีนะเห็นเงาอ่ะถ้าไม่เห็นเงานี่คือแบบน่าจะโดนคนนั้นยิงตายแบบอนาถเลยเราอ่ะ ทำอะไรวะน่ะ ยิงไม่โดนทั้งคู่ <laughs> อยากชอบเลย แล้วก็ร้านไม่มีใครยิงโดนเลยเมื่อกี้ <laughs> ช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้คือวัดว่าใครเออน้อยกว่ากันแต่จริง <laughs> ไปไป แล้วดีกว่าทุกคนคน คนเห็นคนปะเห็นคนปะ เห็นคนปะเอานะ พี่เจ้านะ เจ้านะ เช็คซ้ายเช็คขวาดีๆนะทุกคนเช็คซ้ายเช็คขวาดีๆนะมีคนนะ ระวังคนนะกินเห็ดก่อนนะ มีคนอุ๊ย
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
เฮ้ยทุกคนไอวอลเราหมดแล้วเหรอ แย่แล้วถ้าไอวอลเราหมดอะ ต้องรอเขายิงกันก่อนอะแล้วเราค่อยหาจังหวะ โอโนรี มาดิ ก็มาดิเหลือเราสองคนแล้วอะก็มาดิครับอ้าว เฮ้ยยังไงเขาก็ต้องลงมานี่ว่ะ เรียบร้อย โอ้ย เกือบไม่รอดทุกคน ยาฮูตอนนี้เราผ่านสถานการณ์ที่ <laughs> ยากลำบากมาหลายขุมเหลือเกิน หัวใจเต้นตุบตับตอนช็อตไม่มีไอวอลคือแบบว่า จะเล่นยังไงวะแล้วคือแบบวงที่โล่งด้วยอ่ะโอ้ย ก็ทำได้ชุดที่คนดูเลือกให้มันก็จะตึงๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะฝีมือมันก็จะแบบตึงตามไปด้วยนะคะทำได้ทุกคนทำได้